วันนี้ผมจะพาพี่น้องเข้ามาที่ PI App Link นะครับ มีแอปมากมาย สิ่งที่น่าสนใจนะครับ แอปตัวที่ 3 ชื่อว่าแอป pi BBS Chat นะครับ แอปตัวนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า เราสามารถที่จะกด เข้ามาแล้วก็ กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ได้ด้วยนะครับ เมื่อเรากดไลค์ แล้วเราก็คอมเมนต์เนี่ย เราจะได้แต้มด้วยนะครับ อันนี้ ผมจะยกตัวอย่างให้กับสมาชิกดูนะครับ ผมเห็นดอกไม้สวยงาม ผมก็คอมเมนต์เข้าไป เพราะฉะนั้นเรื่องของภาษานี่นะครับ ในมือถือเนี่ยจะมีอยู่ หลายร้อยภาษาเลยนะครับ สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ อย่างที่ผม ได้เคย บอกกล่าวไปแล้วนะครับ อันนี้ผมกำลัง พิมพ์ภาษาไทย แต่ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นภาษาจีน นะครับ เมื่อเราคอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ส่งไป เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อันนี้ผมกำลังคอมเมนต์อยู่ เมื่อเราคอมเมนต์เสร็จเรียบร้อย เราก็ส่งไปนะครับ ก็จะเป็นชื่อของผมก็คือบรรจง 1958 ครับ เมื่อเราคอมเมนต์ส่งไปเสร็จเรียบร้อย เราก็ย้อนกลับมา หน้าหลักนะครับ มาที่ Home นะครับ เราก็สไลด์ขึ้น ดูภาพต่างๆนะครับ ว่าเราจะกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ภาพอะไร ไฮไลท์ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เรากดเพื่อจะเอาแต้มนะครับ อยู่ขวามือเนี่ยจะเป็นฉัน นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเป็นชื่อของเรา เราก็สไลด์ขึ้นนะครับ เมื่อสไลด์ขึ้นเห็นไหมครับ จะเป็น เช็คอินนะครับ เมื่อเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผมเสียดายมากนะครับ ก็คือผมเองเนี่ย ผมสมัครเมื่อวันที่ 12 แต่ทีนี้ผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเนาะ เพิ่งมามีเวลามาดูวันนี้นะครับ ก็จะมี แต้มให้เรากดเป็นวันเป็นวันได้เช่นเดียวกันนะครับ หนึ่งวันนี้ 1 วันนี้นะครับ 1 วันเนี่ยเราก็ จะได้ 1 แต้มนะครับ เดี๋ยวเราก็คอมเมนต์ไป นะครับ คอมเมนต์ไป เห็นภาพอะไรสวยๆเข้ามาปุ๊บ เราก็สามารถที่จะคอมเมนต์ นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างในเรื่องของการคอมเมนต์เนาะ ภาพเนี่ยจะมีค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยทีเดียวอย่างภาพนี้ ก็สวยงามเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าผมจะ คอมเมนต์ภาพอะไรเนาะเมื่อเราคอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถที่จะมาเช็ค information นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ก็อยู่ด้านล่างเนาะเราก็กดเข้าไปดูว่า เราก็ไปกด ไลค์นะครับ แล้วเขาก็ให้ เขาก็กด ไลค์ให้กับเราเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็ฝาก พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ มาศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อมูล ในแอป pi BBS Chat ตรงนี้นะครับ น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับท่านที่มีภาพสวยๆงามๆก็สามารถที่จะส่งไป ประกวดได้นะครับ สวยงามมากนะครับแอปเนี้ย มีอยู่หลายตัวเลยนะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสมาชิกท่านใดนะครับ มีข้อมูล นะครับดีๆ ก็สามารถที่จะ มาแบ่งปันพี่น้องเราได้นะครับ นะก็เรียกว่าเป็นการ แบ่งปันความรู้ไปด้วยกันนะครับ อันนี้ผมก็คอมเมนต์ เห็นภาพที่สวยเราก็คอมเมนต์ไปนะครับ เขาเรียกว่าเพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันเนาะ ไม่ว่าจะอยู่ประเทศ ไหนนะครับ ประเทศอะไรเราสามารถ สื่อเป็นภาษาได้ขอบคุณมากครับ